คือเกมวันนี้ครับต้องถือว่าเราพลิกนรกนะแต่ว่าอย่างที่เราตั้งเป้าคือเรามาขอแต้มที่นี่เราไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แต่สิ่งที่เด็กๆแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับต้องชื่นชม นะครับ
รูปเกมวันนี้นะครับน้องๆเล่นเป็นยังไงบ้างครับผม
คือเด็กทั้งหมดเนี่ยเล่นด้วยวินัยและ reaction นะครับเพราะว่าเราซ้อมมาวันนี้พูดง่ายๆเราก็ พิงเชือกต่อยแต่เราสู้เต็มที่เรามีวิธีการว่าเราจะเล่นกับเขายังไงนะครับในรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ในความเข้าใจอ่ะเด็กทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ
สำหรับเกมหน้าครับถือว่าเป็นแมตช์หนักอีกแบบหนึ่งสำหรับการเยือนสงขลา
เกมหน้าเนี่ยไปเยือนสงขลาเนี่ยเดี๋ยวคงต้องวางแผนคุยกับทางสตาฟว่าจะต้องทำยังไงเนาะเพราะว่ามันแค่48ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเล่นพักอีก48ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวต้องไปเล่นกับสตูลในบ้านอีก
ครับ
ซึ่งยอมรับเลย2เกมนี้ลากเลือดแน่นอนนะครับด้วยจำนวนตัวผู้เล่นด้วย เด็กที่ต้องทำงานที่เราต้องเรียกกลับมา recovery ให้เร็วด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวคงต้องทำงานตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ